วัสดีครับลูกค้าที่น่ารักทุกท่านครับผมมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเจเซ็นทรัลคาร์ติวานนท์ 45 จังหวัดนนทบุรีครับลูกค้าเรามีรถดีรถสวยราคาถูกไว้ให้ลูกค้าอยู่เสมอ แล้วก็อยู่ตลอดไปนะครับผมต้องบอกเลยว่าวันนี้เป็นวันที่ผิวผมไหม้อีกหนึ่งวันนะลูกค้าคันที่ 5 แล้วนะครับถ่ายรีวิวว่าลูกค้า แต่เราก็ต้องอดทนนะฮะต้องบอกเลยว่าเพื่อให้ลูกค้าได้รับชมคลิปวิดีโอแบบสดๆชัดๆ แล้วก็หารถเอาไว้ใช้งานนะครับผมต้องบอกเลยว่าถ้าลูกค้านะครับใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเจอผมครั้งแรกนะฮะไม่ต้องตกใจแล้วก็ไม่ต้องแปลกใจผมซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือ 2 ทุกรุ่นทุกชนิดถ้าลูกค้าจะเป็นแบรนด์หลักแบรนด์รองเป็นรถตลาดรถกระบะรถเก๋งรวมถึงซุปเปอร์คาร์แล้วก็รถสปอร์ตนะครับเราก็ยังพอมีขายอยู่บ้างนะฮะแต่อาจจะไม่ได้เยอะมากนะเพราะว่าผมจะเน้นเป็นรถที่พร้อมใช้งานและที่สำคัญนะฮะผมเป็นคนตรงไปตรงมาเป็นอย่างมากถ้าเกิดลูกค้าเก่าที่ย้อนดูคลิปผมนะฮะหรือบางคลิปผมไม่ได้ถ่ายน้องผมมาถ่ายนะฮะก็จะค่อนข้างที่จะทราบว่าผมค่อนข้างได้รถมาปุ๊บเอามาถ่ายรีวิวบันทึกภาพวิดีโอแบบสดๆชัดๆและผมเป็นคนถ่ายคลิปแบบ take เดียวจบไม่ cut take ระหว่างทางลูกค้าเพื่อให้อารมณ์เหมือนลูกค้ามาดูคลิปเองมาดูรถจริงๆนั่นเองนะลูกค้าและที่สำคัญนะฮะต้องบอกเลยว่าวันนี้ตั้งแต่รถไฟฟ้าเข้ามานะครับ Nissan Navara ตัวคาริเบียนนะต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ยังน่าใช้งานอยู่ฮะลูกค้าแต่ราคามือสองตกไม่เหลือเยื่อใยเลยฮะแต่มันเป็นข้อดีสำหรับเรานะฮะทำให้เราได้รถมือสองที่สภาพสวยๆแล้วก็ได้สภาพที่ปีใหม่ๆราคาถูกๆเอาไปใช้งานและรถรุ่นนี้นะครับเป็นรถกระบะรุ่นแรกที่ผมเคยออกป้ายแดงครับลูกค้าผมเคยใช้ป้ายแดงอยู่แต่เป็นเกียร์ manual นะฮะแต่คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะฮะลูกค้าเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมแบบละเอียดเลยฮะกับ Nissan Navara Caribian นะฮะต้องบอกเลยว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเป็นตัวท็อปสุดของในรุ่นนะฮะเป็นเครื่องยนต์ common rail ดีเซล 2.5 เทอร์โบนะฮะเป็นเกียร์ออโต้นะครับที่สำคัญนะครับเป็นตัว 4 ประตูยกสูงนะฮะได้เป็นยาง AT ดอกเต็มๆสวยๆกริบๆเลยฮะรถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะลูกค้าแก้มหน้าแก้มข้างประตูทุกด้านเดิมโรงงาน 100% นะครับและที่สำคัญนะครับเหมือนที่ผมพูดทุกคลิปเลยคือรถมือสองอ่ะยังไงก็มีตำหนิฮะลูกค้า ขนาดรถ ซื้อมาแค่ 1-2 วันยังมีตำหนิเลยนะฮะแต่สภาพความสมบูรณ์ยังไงนะฮะผมก็ต้องคัดมาเป็นพิเศษแล้วก็ต้องเลือกให้สวยที่สุดนะฮะและที่สำคัญนะครับราคาตอนนี้ลงกระจายเลยนะฮะลูกค้าชุดกระจังหน้าต่างๆนะฮะไฟหน้าเป็นเดิมโรงงานทั้งหมดนะฮะรวมถึงชุดกันชนนะฮะและก็ตัดหมอกโรงงานนะครับไฟสภาพยังสวยปิ๊งเลยนะฮะแก้มตะเข็บแก้มข้างกิ๊บล็อกเข้าหมุดหมดนะฮะรถไม่เคยแกะนะฮะแก้มเดิมหมดนะลูกค้ายางได้เป็นยาง AT ดอกเต็มมากครับยางดอกยังหนาๆแล้วก็แน่นๆเลยนะฮะลูกค้ายังไม่ต้องเปลี่ยนยางนะฮะหมุดล้อซุ้มล้อชุดโป่งล้อเดิมโรงงานทั้งหมดถ้าเป็นตัว Nissan Navara ลูกค้า ถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยโป่งล้อเขาจะต่ำนะฮะแต่ถ้าเป็นตัวคาริเบียนเนี่ยโป่งล้อเขาจะนูนออกมา แล้วก็เขาจะใช้เป็นตัวโลหะเดียวกับรถนะฮะจะไม่เหมือนกับพวกมิตซูปาเจโร่หรือพวกฟอร์ดนะครับถ้าเป็นพวกฟอร์ดพวกเรนเจอร์พวกอะไรเงี้ยเขาจะเป็นโป่งประกบนะฮะแล้วก็จะเป็นขอบยางซีลคันนี้คือเป็นตัวถังเดียวกับรถเลยนะฮะลูกค้าค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์อีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่ทำออกมานะครับที่ไม่เหมือนกับยี่ห้ออื่น แล้วก็ต้องยอมรับเลยว่าแบรนด์นิสสันเป็นแบรนด์ที่เครื่องทนมากครับตั้งแต่ตัวแรกๆแล้วนะฮะตั้งแต่นิสสันบิ๊กเอ็มมาแล้วนะฮะเครื่องฝาแดงนะครับพอมาเป็นนาวาร่านะฮะเครื่องดีเซลคือทนสุดเลยครับแล้วก็การดูแลรักษาอะไหล่ต่างๆ ค่อนข้างหาง่ายเป็นอย่างมากครับลูกค้าราคาผมเอาแค่นี้พอครับสำหรับรถปี 2013 เป็นตัวท็อปสุดเกียร์ออโต้นะฮะลูกค้าเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ4ประตูตัวยกสูงด้วยนะครับได้เป็นสีขาวมุกเดิมโรงงานด้วยผมเอาแค่นี้พอครับราคานะครับ 235,000 บาทเป็นไปแล้วนะครับผมขายคันนี้มาตั้งแต่มือ 2 4 5 แสนนะลูกค้าวันนี้ตกไม่เหลือเยื่อใยเลยแต่ เป็นข้อดีสำหรับลูกค้าที่หารถใช้งานอยู่เพราะว่าผมเข้าใจบางท่านกว่าจะเก็บเงินนะฮะเศรษฐกิจไม่ดีด้วยกว่าจะเก็บเงินซื้อรถได้แต่ละคันลูกค้าก็ต้องไปดูหลายๆที่อันนี้เป็นเรื่องปกตินะฮะแต่ถ้าเกิดลูกค้าเจอรถที่ถูกใจดีๆสภาพสักคันหนึ่งและยิ่งได้สภาพสวยๆนะผมบอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มกับเงินที่ลูกค้าจ่ายแน่นอนจัดไฟแนนซ์ได้เต็มท่วมยอดนะฮะต่างจังหวัดผมส่งให้ฟรีเหมือนเดิมไม่มีบวกค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มทั้งสิ้นนะลูกค้านะครับทุกคลิปผมให้ดูหมดนะพวกชุดขอบประตูขอบยางในสภาพยังสดนะลูกค้าสภาพยังดูดีลูกค้าดูแหลกหลังคานะยังแน่นๆเลยนะฮะขอบยางต่างๆยังอยู่ครบนะฮะคิ้วยางขอบประตูหรือขอบกระจกชายบนนะฮะหรือชุดแผงจิ้งหรีดนะฮะยังอยู่สนิทกระจกเลยนะฮะลูกค้าแล้วก็บันไดจะเป็นบันไดเดิมตรงรุ่นนะฮะอาจจะมีรอยถลอกบ้างเล็กน้อยนะลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะฮะน้อยมากนะครับเพราะว่ามันเวลาเราเท้าเราเหยียบฮะยังไงก็มีรอยอยู่แล้วนะครับโลโก้เป็นโลโก้เดิมโรงงานนะครับสียังบางเฉียบเลยนะฮะประตูเปิดปิดแน่นทุกบานนะฮะทุกคลิปเนี่ยถ้าเป็นกระบะผมให้ดูเลยนะ ห้องระหว่างโดยสารกับชุดตัวถังนะฮะสภาพยังสวยแล้วก็องศายังตรงนะฮะสภาพยังเดิมๆแล้วก็ยังสวยๆคันนี้มี roll bar หลังแถมให้หมดนะครับไม่ได้แกะออกนะ ฮะโป่งล้อหลังยางต่างๆยังใหม่นะฮะสภาพยังดูดีนะครับ มีตำหนิครับลูกค้าตำหนิคือไฟท้ายครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแล้วก็มีรอยบิ่นอันนี้อาจจะเกิดจากการขนของนะครับแล้วก็ของไปกระแทกเดี๋ยวผมเปลี่ยนไฟท้ายให้ใหม่ดีกว่านะครับ นะฮะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้คู่นึงเลยนะฮะลูกค้าไฟจะได้เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวผมเบิกของเปลี่ยนให้นอกนั้นท้ายยังเดิมนะตะเข็บต่างๆนะฮะเม็ดอาร์คเดิมหมดแล้วก็ยังเป็นสีเดิมแม็กไลเนอร์ก็รอยนี่คือยังน้อยมากนะครับเพราะว่ารถใช้ในออฟฟิศมากนะฮะไม่ได้ขนของหรือว่าไม่ได้ไปค้าขายแน่นอนเพราะว่าถ้าเป็นรถที่ใช้บรรทุกของหนักครับรอยจะเยอะกว่านี้ฮะลูกค้าดูไม่ยากนะแม็กไลเนอร์ยังสวยแล้วก็ฝาท้ายต่างๆไม่เคยแกะนะฮะเดิมหมดแต่แค่ว่าผมยังไม่ได้ล้างแบบละเอียดนะครับวันนี้ผมล้างละเอียดพวกรอยพวกนี้มันจะหายไปหมดเลยนะฮะสภาพมันจะใหม่กว่านี้เยอะเลยครับลูกค้านะครับแล้วก็ชุดคิ้วท้ายกันชนหลังยังเดิมๆโรงงานฝาสียังสดนะฮะโลโก้นาวาร่าโลโก้นิสสันนะครับนะฮะต่างๆยังสภาพยังดูดีนะครับนะฮะ นอกนั้นสภาพยังสวยอยู่ แล้วก็ตัวโลโก้ตรงนี้ครับมันล่อนไปนะครับ เดี๋ยวผมซื้อมาเปลี่ยนให้ใหม่คู่นึงเลยหรือให้ลูกค้าจะให้ผมแกะทิ้งก็ได้นะครับ แล้วก็มี roll bar หลังนะฮะเนื่องจากเขาเป็น roll bar ที่เจ้าของเขาติดมาตั้งแต่ออกรถอยู่แล้วนะครับ สีมันอาจจะดูซีดๆนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมทำสีดำให้ใหม่เป็นดำด้านนะครับ เดี๋ยวผมพ่นสีให้ใหม่นะครับ รถจะได้สมบูรณ์แล้วก็ลูกค้าจะได้เอาไปใช้ยาวๆเลยเหมือนที่ผมพูดนะครับว่าผมขายรถพร้อมใช้งานฮะ ผมจะทำสปารถเคลียร์รถให้ทั้งหมดก่อนนะครับวันที่ลูกค้ามาดูรถจริงกับวันที่รีวิวไม่เหมือนกันเลยนะฮะสภาพจะใหม่กว่าเดิมเยอะเลยนะครับนอกนั้นมันยังสภาพยังสดๆอยู่เลยนะฮะแล้วก็คิ้วกันศาสตร์เนี่ยครับหายไปชิ้นหนึ่งเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะฮะเดี๋ยวซื้อใส่ให้แต่ถ้าลูกค้าไม่ชอบนะบอกผมได้นะผมจะได้แกะทิ้งทั้งหมดเลยนะครับทุกด้านนอกนั้นสียังบางเฉียบเลยฮะลูกค้าแล้วก็ประตูไม่เคยถอดนะเดี๋ยวผมพาดูด้านในครับ กระบะไม่มีอะไรมากเลยนะฮะส่วนใหญ่รถ ซื้อมานะครับกระบะนี้เป็นรถที่ยังขับดีนะยิ่งเป็นนิสสันน่ะปีตัว 13 14 เนี่ย ยิ่งเป็นตัวคาริเบียนเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ยังน่าใช้นะฮะลูกค้านะครับผมว่ายังน่าใช้อยู่นะครับ เป็นรถที่ยังน่าใช้แล้วก็รถค่อนข้างที่จะขับสบายครับค่อนข้างที่ขับสบายอยู่นะครับ นะฮะสภาพคือยังเดิมๆสดๆเลยนะฮะสภาพยังสวยกิฟแล้วก็ลูกค้าสังเกตดูนะฮะชุดพวงมาลัยต่างๆยังเป็นเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับสภาพยังสวยปิ้งเลยนะฮะคันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ 180,000 กว่าๆถือว่าไม่เยอะนะครับถ้าถามผมนะรถสภาพอย่างนี้นะครับเลขไมล์ 880,000 กว่าๆถือว่าไม่เยอะแล้วก็เบาะได้เป็นเบาะหนังนะครับนะฮะเป็นเบาะหนังมานะครับสภาพก็ยังดูดีอยู่นะครับแล้วก็ผมยังไม่ได้เคลือบแล้วก็ยังไม่ได้ลงแว็กให้นะครับเดี๋ยววันปล่อยรถนี่ผมทำสปาแล้วก็ลงแว็กให้ใหม่ผมพื้นพวกเนี้ยฝุ่นพวกนี้จะหายหมดนะฮะผมดูดให้ใหม่หมดอันนี้มันยังอาจจะมีคราบฝุ่นติดบ้างเล็กน้อยนะครับ สภาพก็ยังพร้อมใช้งานนะครับแล้วก็ เป็นรถที่ยังขับดีอยู่ฮะลูกค้าเครื่องทนจริงๆนะยอมรับเลยว่านิสสันทำออกมาจนถึงโฉมปัจจุบันนะฮะลูกค้าเครื่องเกียร์จะทนมากครับแล้วก็ตัวถังเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากครับรถโครงสร้างต่างๆค่อนข้างแข็งนะลูกค้าแล้วก็อัตราการกินเชื้อเพลิงนะครับก็ถือว่าไม่ได้เปลืองมากนะครับแต่อาจจะไม่ได้ประหยัดเท่ากับ Isuzu นะยอมรับเลยว่าแบรนด์ Isuzu ทำเครื่องออกมาที่เป็นเครื่องตัวใหม่ๆออกมายิ่งประหยัดมากจริงนะฮะถ้าไม่ใช่เครื่องยนต์ตัวเก่านะลูกค้านะครับแต่ตัวนิสสันก็ถือว่าเป็น rate ที่กำลังดีนะเพราะว่าถ้าไปเทียบกับ Isuzu ตกลุ่ม D-Max ปี 12-13 มาลูกค้าพวกนั้นจะ 300,000 กว่า 400,000 หมดเลยนะแต่ตัวไอ้นิสสันเนี่ยดูนะฮะได้เป็น4ประตูเกียร์ออโต้ครับลูกค้าเป็นตัวยกสูงอ่ะ 203,000 235เป็นไปแล้วนะครับเป็นไปแล้ววันนี้นะครับลองไปเทียบกับแบรนด์หลักโตโยต้าอย่างเงี้ยฮะโตโยต้า นะครับปี 12 ปี 13เนาะ13 มันก็หลังแชมป์มาแล้วนะครับผมว่ามีราคา 300,000 ปลายนะ 300,000 กลางถึงปลายนะครับเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะฮะคันนี้ต้องบอกเลยว่าคุ้มมากถ้าลูกค้าไม่ได้ไปยึดติดเรื่องเป็นแบรนด์รองนะฮะถ้าลูกค้าชอบนิสสันอยู่แล้วผมกล้าพูดเลยว่าลูกค้ามาดูรถจริงจบแน่นอนนะครับเพราะว่ารถยังพร้อมใช้งานแล้วก็ได้เป็นตัว4ประตูยกสูงนะฮะได้เป็นสีขาวด้วยครับลูกค้าผมมีคันเดียวนะฮะเพราะว่าบางทีผมได้มารถออกตลอดเลยบางทีบางคันมาวันเดียวไปเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิด ฝากระโปรงนะฮะ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทเลยนะฮะเครื่องค่อนข้างแน่นแล้วก็ฟิตปังมากเลยนะฮะ เครื่องแน่นมากครับ ผมให้ดูนะครับ ฝากระโปรงนะฮะห้องเครื่องนะครับลูกค้าแล้วก็ ห้องเครื่องค่อนข้างสะอาดมากนะครับได้เดิมๆเลยนะครับซื้อไปก็ไม่ต้องทำอะไรเลยครับลูกค้าเอาไปใช้แบบยาวๆเลยนะครับเอาไปใช้แบบยาวๆเลยนะครับ ห้องเครื่องค่อนข้างสดมากตะเข็บชุดคันหน้ายังเดิมนะฮะสภาพยังสวยๆแผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานอยู่นะฮะคิ้วหน้าเนี่ยคือเม็ดอาร์คนี่คืออยู่ครบหมดนะครับลูกค้าไม่มีชนนะครับเดิมหมดเลยนะฮะมอกต่างๆนะฮะยังอยู่ครบหมดเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงเครื่องนะฮะ เครื่องฟิตปังเลยฮะเครื่องแน่นจริงๆนะลูกค้านะครับลูกค้าอยากได้คลิปเพิ่มเติมตรงไหนสามารถแจ้งเข้ามาได้เหมือนที่ผมบอกครับว่าคือที่ผมถ่ายคลิปแบบนี้นะถามว่าทำไมถึงไม่เอาไปสปารถก่อนเก็บงานก่อนนะฮะคือผมเข้าใจฮะคือเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีแล้วลูกค้าแล้วลูกค้าอาจจะไปเจอบางที่ที่เขาไม่ได้ให้ข้อมูลตรงไปตรงมาอย่างเช่นผมมาก่อนผมมาขายรถผมก็โดนมาเหมือนกันนะฮะผมถึงเข้าใจนะฮะผมถึงทำคลิปแบบตรงไปตรงมาไปเลยนะครับรถคือมีชนคือชนบอกตรงๆเลยฮะส่วนมาคันไหนไม่ชนก็ต้องบอกไม่ชนนะฮะคันไหนจมน้ำเคยมีตำหนิมาผมพูดหมดนะลูกค้าแต่ผมจะบอกอย่างนึงคือรถจมน้ำรถที่ชนหนักๆมาผมไม่ได้รับซื้อนะลูกค้าถ้าเบียดมามีทำสีมาผมก็จะบอกหมดนะลูกค้าก็การตัดสินใจก็จะเป็นการตัดสินใจการซื้อของลูกค้านะเพราะว่าผมเข้าใจครับบางทีเรากว่าเราจะเก็บเงินซื้อรถได้แต่ละคันอย่าว่าแต่รถคัน 2-3 แสนแล้วบางคันแค่ 6-7 หมื่นอ่ะเราเก็บเงินไปเป็น10 ปีนะครับแล้วเราเอารถไปใช้กับครอบครัวเราก็ต้องหารถที่สมบูรณ์ที่สุดนะฮะเอาไปใช้นะฮะถามว่าในอนาคตข้างหน้ามันจะมีจุกจิกไหมมันอาจจะมีบ้างนะครับอย่างเช่นผ้าใบเบรก งานช่วงล่างนะครับลูกปืนล้อเปลี่ยนยางอันนี้มันเป็นเรื่องปกตินะแต่ขอให้ตัวถัง body เครื่องเกียร์ให้สวยๆนะครับพวกนี้มันทนนะเพราะว่ารถหนึ่งรุ่นแต่ละคันเนี่ยเครื่องเกียร์เขาใช้กันไม่ต่ำกว่า30 ปีนะลูกค้าเอาไปใช้ยาวๆเลยนะฮะขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมนะลูกค้าขอบคุณครับ